For the fifty-eight kilogram champion challenge. Tonight we will find out who will become the fifty-eight kilogram champion. คุณกำลังชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ครับ ถ่ายทอดสดตรงจากสนาม Max Muay Thai Stadium ในพัทยา และตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการนะครับ กับศึกชิงแชมเปี้ยนในรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ใครจะคว้าเข็มขัดเส้นนี้อโศเกตเส้นนี้ไปครองครับ ติดติดตามชมกันเลยครับ นักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดชลบุรี ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายพยัคฆ์เมืองชล Introducing our first challenger fighting out of the blue corner tonight, representing Chonburi, training out of พยัคฆ์เมืองชล Gym with professional records of forty-six fight, thirty-six victories. Ladies and gentlemen, let's hear for พลังพล ผู้กองโอ่งตอมอ
The Global Fight.
Ladies and gentlemen, let's give him a big round of applause. Entering the ring right now is your challenger, fighting out of the blue corner, training at Payak Muang Chon Gym. Let's hear for พลังพล ผู้กองโอ่งตอมอ และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็น The Global Fight Champion ในรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม มาจากจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกันครับ ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายอแสนศึก And his opponent in the red corner, he is the fifty-eight kilogram Global Fight Champion coming from Chonburi, training out of All Sansuk Gym with professional records of thirty-nine fights, twenty-eight victories. Ladies and gentlemen, please welcome หินชัย อแสนศึก
The Global Fight.
And entering the ring right now is your red corner, coming from Chonburi, training out of All Sansuk Gym. Put your hands together for หินชัย อแสนศึก ก่อนจะไปชมศึกชิงแชมเปี้ยนในรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมในค่ำคืนวันนี้ครับ ขอลำดับนี้ขอขอเรียนเชิญที่ปรึกษาบริษัท Max World Sport ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสนออัศวมันตรา Ladies and gentlemen, please welcome Business Advisor of Max World Sport, Assistant Professor Doctor Saner Aswamantra. He coming with the fifty-eight kilogram Global Fight Champion belt for the winning fighter. และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสนออัศวมันตราครับมาพร้อมกับเข็มขัด The Global Fight Champion ในรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมลำดับนี้ขอขอบคุณท่านดรเสนออัศวมันตราครับ And who will become the fifty-eight kilogram champion? Let's find out.
เอาละครับและวินาทีที่ทุกท่านผู้ชมทุกท่านรอคอยเดินทางมาถึงแล้วครับ คู่ที่ห้าของรายการการชิงแชมป์ว่างครับเข็มขัดเมื่อสักครู่นี้วันนี้จะเป็นของใครแต่ที่แน่ๆครับเป็นลูกหลานชาวจังหวัดชลบุรีแน่นอนครับ ณระหว่างทางด้านหินชัยอแสนศึกครับ กับทางด้านพลังพลผู้กองโอ่งตมห้าสิบแปดกิโลกรัม
นักชกฝ่ายน้ำเงินครับ พลังพล นะครับพลังพลผู้บันองค์ตอมอครับ หรือว่าพลังพลพยัคฆ์เมืองชนครับมีชื่อจริงว่านายทรงพล โยมภูเวียงมาจากอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับปีนี้อายุสิบเก้าปี เก็บตัวไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพยัคฆ์เมืองชนครับโดยมีปราบปรามสิทธิ์สันทัศน์เป็นเทรนเนอร์ ส่วนทางด้านฝ่ายแดงครับนักชกเจ้าถิ่นจากบางละมุง หินชัยอแสนศึกครับ วัยสิบแปดปีจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมีชื่อจริงว่านายวรกันสิริมงคล เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอแสนศึกครับโดยมีแสนศึกพอลุ่งสวัสดิ์เป็นจัดผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
รูปร่างสรีระเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสรีระเนี่ยความหนาอยู่ที่ทางด้านพลังพลครับส่วนได้ลอยกว่าอยู่ทางด้านหินชัยและมุมแดงนั่นก็คือคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ หรือว่าคุณออสครับอแสนศึกนั่นเอง นี่คือหัวหน้าค่ายแล้วครับส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ดรนาคินคำศรีครับ เอาละครับ แชมป์ที่ว่างอยู่ครับ จะเป็นของใครครับในรุ่นห้าสิบแปดกิโลกรัมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เอาละครับยังได้หนาครับสรีระรูปร่างของทางด้านนักชกในมุมน้ำเงิน
เปิดฉากโจมตีครับตอนนั้นหินชัยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้งานง่ายครับพลังพลนี่ประเภทเข้าออกรวดเร็วจังหวะฝีมือร้ายกาจครับ
สามฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าหินชัยเนี่ยชนะสองแพ้เพียงหนึ่งครับแล้วกวาดทิ้งเลยครับ พลังพลต้องบอกว่าเป็นนักชกจากชลบุรีด้วยกันในวันนี้ขนกองเชียร์มาเพียบเลยครับโดยเฉพาะกองเชียร์ของทางด้านพลังพลมีป้ายมาเชียร์ด้วยครับแม่ อย่างกับนักร้องดังเลยครับ
ก็มาแบบ เอฟ ซี ครับ นักชกจากฝ่ายน้ำเงินโอ้วันนี้กองเชียร์นี่ล้นสนามครับ ประมาณ สี่ห้าร้อย คนได้ครับ เตะทีนี่ออกอาวุธทีนี่เสียงเชียร์กระหึ่มเวที
เอาละครับ ง้างไว้ยังไม่ทันออกครับหินชัย วางด้วยแข้งขวาแล้วโอ้ยเตะสูงทันทีครับพลังพล
ลักไก่ขึ้นสูงครับ พลังพลนักชกรุ่นพี่ประสบการณ์มวยได้เปรียบแต่ด้านทางด้านหินชัยนี่ฟอร์มการชกตลอดหลังนี่ บอกว่าร้อนแรงขึ้นมาตามลำดับครับ
แล้วก็ฝีไม้ลายมือของคุณแสนศึกหรือว่าคุณออสเนี่ยเคยปั้นแชมป์โลกมาแล้วนะครับพี่น้อยนั่นก็คือปาปิกเดลานอนจากเกียนาเป็นแชมป์โลกเข็มขัดทองในรุ่นพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมที่เวทีแม็กซ์มวยไทยและยังได้เข็มขัดเงินในรุ่นพิกัด
ใช่ครับ
หกสิบแปด กิโลกรัมอีกต่างหากครับ
เรียกว่าความเก่งที่มีนั้นไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับมาจากฝีมือการทำมวยล้วนๆ
เอาละครับแข้งขวาแข้งขวาเบิ้ลเข้าไป หินชัยพลังพลขยับมาเล่นงานฐานล่างไว้บ้างครับ ขยับถีบซ้ายดักเอาไว้ครับ
ตอนนี้หินชัยก็พยายามเดินเบียดเดินจี้ครับส่วนพลังพลนี่คอยยืนนิ่งๆคอยบวกคอยสวน
ถีบซ้ายเบรกไว้วางด้วยแข้งขวาครับหินชัย ดูครับ เตะเหมือนยังไม่แรงครับแต่ว่าได้เหลี่ยมได้อาการครับเอาละครับซ้ายหน้าซ้ายหน้าบ้างครับ พลังพลทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วลงล่างแล้วมาเป็นชุดเลยครับ
มีหมัดเสริมครับตอนนี้พลังพล หัวขวาพับนอกแล้วก็มีหมัดจ้วงลำตัวหินชัยเอาคืนครับแอบกระแทกยับ ออกหมัดซ้ายหาจังหวะโยกต่างฝ่ายต่างโยกหาจังหวะรออ้าวโดนหมัดขวาพลังพลเข้าไปอีก
ครับขวายาวๆครับของทางด้านหินชัยวางในแข้งขวาซ้ำลงมาอีกทีครับ โอ้ดูครับจังหวะฝีมือวงนอกครับ ทางด้านหินชัยนี่แกตอดเล็กตอดน้อยครับ
อาศัยลูกขยันเข้าช่วยครับฉาบฉวยเข้าว่า ตอนนี้พลังพลต้องเดินโอ้เดินเข้าไปนี่โดนเข่าดักแทงซ้าย
พลังพลนี่ก็ช้าไม่ได้ครับพยายามจะถีบซ้ายนำ แล้วแย่ไว้ครับเล่นงานด้วยฐานล่างครับด้วยแข้งซ้าย ขวาของหินชัยเก็บได้ครับพลังพลโอ้โหและนี่ครับจังหวะเล่นงานไปที่พับในครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
The Global Fight.
นี่แหละครับทุกผู้ชมครับกว่าจะมาได้ซึ่งแชมป์เนี่ยยากครับ ทั้งคู่ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บตัวการแก้เกมการฟิตซ้อมโอ้แล้วก็การบำรุงครับ นี่ครับคู่ชิงแชมป์ว่างในรุ่นพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัมครับ โอ้ออกอาวุธกันได้คู่ขี้สูสีจริงๆครับในยกแรกที่ผ่านมาวางในแข้งขวาสูงครับติดบริเวณหัวไหล่ของท่านหินชัยครับ นี่ครับขวามา เจอหมัดคืนครับ โอ้โหกองเชียร์วันนี้ครับทั้งคู่นี่ขนมาเพียบจริงๆครับเอาละครับ ยกที่สองครับ
ออกมายกนี้พลังพลต้องชิงเป็นเป็นฝ่ายชิงเดินเข้าหาครับ พยายามออกอาวุธ มีหัวแข้งซ้ายเปิดทางหินชัยไม่ตกใจกลัวครับวันนี้มานิ่งเหลือเกิน
ครับซ้ายหน้าซ้ายหน้าเอาหลวมแม่ขวาก็หลุดครับ โอ้เตะลมเตะเชือกไปแล้วครับธนพลังพล เอาละครับ ค่อนข้างละเอียดครับทั้งคู่ครับเสียบด้วยซ้ายไว้ครับหินชัย วางด้วยแข้งขวาเติม
แหมต้องบอกว่าพลาดไม่ได้หลวมไม่ได้ครับออกอาวุธนี่ต้องบรรจงต้องละเอียดอ้าวแข้งขวามาพลังพล
เอาละครับจังหวะวางด้วยซ้ายพลังพลเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าหาก่อนเลยครับ ซ้ายหน้าของธนหินชัย เอาละครับ กระชับพื้นที่ต่อเลยครับพลังพล วางด้วยซ้าย ยกแล้วดูครับละเอียดครับท่านผู้ชมเพราะว่าเกมแบบนี้ครับการชิงแชมป์นี่มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวครับ
ถ้ามีโอกาสนี้ต้องหยิบฉวยเอาไว้ให้ได้ครับต่างฝ่ายต่างก็ไม่อยากจะพลาดครับแม่ต้องรออีกนานครับกว่าจะมีโอกาสมาชิงอีกครั้งหนึ่ง
ครับซ้ายหน้าหินชัยตบด้วยขวาลงล่างครับพลังพล โอ้ทางด้านพลังพลก็เล่นทั้งพับในพับนอกเลยครับทั้งซ้ายและขวาด้วยครับขวาของทางหินชัยและพลังพลลงล่างอีกครั้ง โอ้ตอนนี้ขานี่แดงแล้วครับทางด้านหินชัย
พลังพลได้โอกาสเดินโคครับหวดที่บริเวณพับนอกตอนนี้หินชัยตั้งหลักตั้งลำได้พยายามเอาคืน
โอ้ เอาละครับกระโดดปักด้วยศอกครับทางด้านพลังพล ขวายาว เอาอีกแล้วครับเกี่ยวได้หินชัยวางด้วยแข้งพลังพลฟันด้วยศอกครับ
แข้งขวาของพลังพลนี่เริ่มทำงานได้ครับจับจังหวะไปที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายได้หลายชุดด้วยกัน
เอาละครับขวาหลุดครับ กระแทกซ้าย แม่ต้นขาซ้ายมีปัญหาหรือเปล่าครับทางด้านหินชัย พลังพลเกี่ยวแล้วลงล่างแม่ง้างไม่ออกอีกทีครับจังหวะสุดท้าย
มีแข้งซ้ายคืนเหมือนกันครับทางด้านหินชัยเอาละครับซ้ายกับขวาโอ้ยต่างฝ่ายต่างบวกครับบวกศอกมาเอาละครับปลายยกสุดปลายยกที่สองพลังพลเดินหวดแข้งซ้ายหินชัยอยู่ช้าไม่ได้ครับอยู่ห่างไม่ดี
นะครับขวามาวางซ้ายคืน ดูครับทีต่อทีครับเกมส่วนใหญ่อยู่ที่วงนอกครับ ไม่มีการเจรจาต่อรองใดๆทั้งสิ้นครับ ซ้ายบวกด้วยหมัดขวาเอาโอ้จังหวะนี้ครับแม่เจอหมัดแล้วเสียหลักล้มลงไปด้วยครับหินชัยเสียหลักเสียเหลี่ยมไปครับ
ต้องเล่นเกมต้องจี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางด้านหินชัยพลังพลตอนนี้ขยับ โยกเข้าหาออกได้แล้วต้องออกอ้าวบวกหมัดบวกศอก
ขวามาครับยังเก็บได้อยู่ครับหินชัย ยีบ พลังพลขยับเอาเลยครับโดนซ้ายหน้าขวาคืน แล้วหมดยกที่สองครับ
The Global Fight.
คู่ชิงเลยครับ แชมป์ที่ว่างอยู่ในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมตอนนี้ยังดูไม่ออกครับ โอ้โหไม่รู้ว่าใครดีกว่ากันเลยครับระหว่างธนหินชัยอแสนศึกกับพลังพลผู้กองโอ่งตอมอ แต่ท่านผู้ชมครับหากผลในสามยกออกมาเสมอกันนะครับต้องมี sudden death ต่อเวลาอีกหนึ่งยก แต่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงยกที่สามแล้วครับดูภาพช้ากันก่อนครับแม่ขามันไปขัดกันครับจังหวะนี้ ทุบด้วยหมัดขวาแล้วนี่แหละครับจังหวะสุดท้ายโดนหมัดตามเข้าไปด้วยครับ โอ้ซ้ายมาก่อนครับแล้วจังหวะบวกเนี่ยโดนครับ เอาละครับ ยกที่สามครับ
มาดูครับยกสุดท้ายแม่ถ้าผลการชกออกมาเสมอนี่ต้องมีต่อในยกที่สี่ครับเป็นยกพิเศษ การชิงแชมป์วันนี้ต้องมีผู้ชนะครับ
โอ้โหดูครับหินชัยเอาละครับเปิดเกมแล้วครับ เหลือไว้ไม่ได้ครับแรงมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับขวามาขวาคืน เอาโดนหมัดครับธนหินชัย
เล่นเกมสุดชีวิตครับตอนนี้หินชัยอยู่วงนอกไม่ได้ครับ
ซ้ายหน้าบ้างครับ
ตัดสินใจแม่ต้องดับเครื่องชนครับตอนนี้เดินจี้เข้าหาโดนแข้งขวาขวาสุดครับพยายามเอาคืนเอาโดนแข้งซ้ายอีก
เอาละครับเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาหินชัยพยายามจะวางด้วยซ้าย เจอขวาของพลังพล เอาละครับพลังพลแย่ไว้ฟันด้วยศอกเลยครับธนหินชัย อย่าแผ่วแล้วกันครับเกมแบบนี้ เอาครับเสียบ
โอ้โหลูกนี้มาแล้วโอ้โหเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ทำท่าจะพลิ้วไม่ออกเหมือนกันครับทางด้านพลังพลังพล หินชัยแม่กัดฟันเฮือกสุดท้ายครับ
เอาเลยครับสายสูงครับหินชัยพลังพลตบด้วยซ้ายวางด้วยแข้งขวา มาครับโอ้แล้วต่อขวาของหินชัยครับวางด้วยแข้งซ้ายเติมเข้าไป
ลูกหนักลูกรุนแรงเริ่มทำงานครับ นักชกจากบางละมุงชลบุรีจับในได้อ้าวดันแทงซ้ายพลังพลตัดสินใจสู้เข่าแม่ ลูกหนักลูกรุนแรงนี่เริ่มมาให้เห็นครับทางด้านนักชกฝ่ายแดง
เอาละครับแข้งขวามาเกี่ยวได้และจิ้มด้วยหมัดขึ้นหลวมเข้าวงในวงในตีเลยครับหินชัย เอาละครับโอ้โห เสียงกองเชียร์ทั้งสองฝั่งนี่ดังกลบอาวุธมวยเลยครับ
เอาละครับต่างฝ่ายต่างเร่งต่างฝ่ายต่างกระตุ้นนักมวยของตัวเองมีเวลาอีกเพียงเล็กน้อยครับนักมวยทั้งคู่
เอาละครับจิ้มด้วยหมัด ง้างแล้วครับธนหินชัยเจอแข้งขวาของพลพล เกาะได้ไหมเสียบเลย โอ้แล้วตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับ
โอ้เริ่มทำเกมขึ้นมาน่ากลัวเหมือนกันครับในยกสุดท้ายทางด้านนักชกฝ่ายแดงเดินหัวเข้าไปอีกเปิดฉากอ้าวจะฟันต่อหนักแทงซ้าย จี้เข้าไปอีก
เอาละครับ เกาะนายรัตตีตี โอ้เอาเลยครับนาทีสุดท้ายครับ โอ้ ตอนนี้หินชัยครับบุกต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โหพลังพลนี่เอาไปผ่อนเกมนี่เดี๋ยวก็รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกครับ
โอ้แต่ธนาพลังพลก็ยังมีพิษสงครับ ไม่ถอยเปล่าครับแกออกอาวุธด้วยครับแข้งขวามาหินชัยเสียบ ลงล่างอีกครั้งครับธนาพลังพล เกาะได้ไหมไม่ยอมเล่นด้วยครับธนาพลังพล
โอ้โหอีกไม่กี่วินาทีครับเดี๋ยวก็จะทราบว่าจะเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวครับ
โอ้ตอนนี้ยังดูไม่ออกครับ เอาละครับ ตั้งกำแพงเข่าเอาไว้ครับธนาพลังพล กรรมการแยกออกมา
อยู่ในช่วงปลายยกครับเอาแข้งขวามาอีกแล้วทางด้านหินชัย
ขวา เดินเบียดโอ้โหโอ้โหมาอีกแล้วครับ ครบสามยกเรียบร้อยครับ โอ้
โอ้นี่แหละครับต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีคู่มวยชิงแชมป์จริงๆครับมวยในพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัม
โอ้นี่แหละครับจังหวะวางด้วยแข้งซ้ายครับวางด้วยแข้งขวาโต้คืน บนเวทีนี้เช็คเต้นเช็คเรตติ้งกันอยู่ครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ <laughs> ต้องมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายคิดผิดครับ อืมต้องบอกว่าต้องชมการทำงานของนักมวยทั้งคู่ครับคุณจิ้งครับ
โอ้ดูครับนี่ครับเกี่ยวได้แกทิ้งขวาเข้ามาหลวมครับแต่ยังพยายามจะเกาะในเติมครับ แล้วดูครับหินชัยแกเสียบทันที จังหวะเล่นงานฐานล่างแล้วเสียบขวา เสียบขวาซ้ำเข้ามาครับธนหินชัยยกนี้ต้องบอกว่าการเร่งเครื่องของหินชัยเนี่ยโอ้เร่งได้ดีครับเอาละครับทุกชมแชมป์จะอยู่ที่ใครไปลุ้นกันครับ
คู่ชิงแชมป์ของเราในค่ำคืนนี้ครับดูเดือดและสมศักดิ์ศรีจริงๆ ตอนนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดยไทยแบคสารป้องกันกำจัดโรคขอบใบแห้ง ใบขีดโปร่งแสงในนาข้าว และโรคเน่าในพืชผักของหอม กระเทียมจากเชื้อแบคทีเรีย พืชแข็งแรงปลอดภัยได้ผลผลิต ใช้ไทยแบคอีกหนึ่งคุณภาพจากหมาแดง Bonus for blue and red corner แรงคุ้มค่าต้องหมาแดง
นักชกทั้งคู่ครับรับรางวัลโบนัสจากหมาแดงไป Both fighter win the bonus. Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ One more round ไปต่อกันที่ยกที่ สี่ ครับ
ยังไม่จบครับท่านผู้ชมครับ หาตัวผู้ชนะไม่ได้ต้องต่อเวลา โอ้โหนี่แหละครับ สูสีคู่ขี้ครับ แต่ตอนนี้ครับหลังจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีคำว่าเสมออีกแล้วครับ
มีเวลาอีกหนึ่งยกครับมีอีกสามนาที ต้องทราบผู้ชนะแล้วครับตอนนี้อีกสามนาทีถัดจากนี้ไป
เอาละครับ อยู่ที่ใครครับเตรียมตัวมาเตรียมตัวมาดีกว่ากันครับ เอาละครับยก sudden death ครับ
ออกมาหินชัยนี่เปิดฉากโจมตีก่อนครับหัวแข้งขวาพลังพลเกี่ยวได้เอาคืน
มาครับวางด้วยแข้งซ้าย ถีบเอาไว้ครับธนพลังพลจิ้มด้วยหมัดเกาะในเสียบ กึ่งแข้งกึ่งเข่าเวียงเข้ามาครับ โอ้ดูครับนวลเนียกันเลยครับท่านผู้ชม
โอ้นี่ครับปักหลักซดอาวุธกันตลอดแม่หาจะลดต้นคอตลอดเวลาครับหินชัยเดินเข้าไปพลังพลหัวแข้งขวาผู้หัวแข้งซ้ายอีกครั้งหนึ่งพลังพล
แม่ทางด้านพลังพลก็ไม่เชิงถอยครับแกตบซ้ายทีขวาทีครับ หินชัยล็อกได้ไหมตี แม่ตีด้วยขวาได้ครับตีซ้ำเข้ามาอีกทีครับ
ก็ยังเป็นเกมวัดใจแล้วก็เรียกว่าอยู่ที่คณะกรรมการครับตอนนี้นาทีนักมวยต้องทำไปขยันออกอาวุธทำได้ต้องทำเร่งได้ต้องเร่งครับ
เอาละครับ ทีบขวาดักไว้วางได้แข้งทางด้านพลังพลแต่หินชัยครับแกเสียบเลยอ่าครับ ล็อกขี้ตีตีแม่ ดูเหมือนจะไม่แรงครับท่านผู้ชมแต่ขยันครับยกไปเรื่อยเลยครับหินชัย
ในลูกขยันในลูกพยายามพลังพลว่ายังไงของนายด้าพยายามหาจังหวะดักเสียบดักแทงเหมือนกัน
อ้าวขวาของธนพลังพลดักไว้ก่อนหินชัยคืนได้ เสียบด้วยซ้าย ล็อกแล้วตี
โอ้ยเข็นเข้าเชือกแล้วก็แทงซ้ายตามครับทางด้านหินชัยแหมพลังพลนี่ป้อแปรไปนิดนึงครับตอนนี้อยู่ช่วงปลายยกที่ยกพิเศษครับ
โอ้โหและนี่ครับไปยืนรับเลยครับ เอาละครับเกินครึ่งทางมาแล้วครับแค่ขวาพลังพลพยายามจะเล่นงานฐานล่างล็อกในกดคอ แล้วตีเบาๆครับแม่กลัวเพื่อนเจ็บหรือเปล่าครับตีแบบนี้ ตะครุบอีกครั้งครับหินชัย
โอ้โหนี่แหละครับแม่ ต้องบอกว่าบีบหัวใจครับถึงตอนนี้ หินชัยตอนนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่ครับจับในได้ซอยเข่าแม่ โยกตีซ้ายทีขวาทีครับ
เอาละครับนาทีสุดท้ายโอ้โห จังหวะดักด้วยหมัดครับตีด้วยซ้ายเติม ตอนนี้เป็นเกมของทางด้านหินชัยแล้วครับการยืนระยะนั้นสิ่งสำคัญครับ ขวามา เสียบด้วยซ้ายแม่ต้องถอดออกมาครับทางด้านพลังพล
โอ้ลูกนี้ต้องถอนหัวหนีครับทางด้านนักชกฝ่ายน้ำเงินสู้เขาไม่ได้ ถอยตรงๆไม่ได้ก็พยายามสะบัดออกมาครับวงในเสียเปรียบ
อืมตอนนี้พลังพล โอ้โห แรงนี่ลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยครับแต่หินชัยครับ ยิ่งชกก็ยิ่งเดินครับ แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านหินชัย ขวามาหินชัยเสียบซ้าย โอ้พยายามจะถอดออกมาเอาเกี่ยวได้หินชัยกวาดไม่ลงครับเกาะในตีตีตี โอ้ชุดใหญ่
โอ้
ชุดใหญ่อีกแล้วครับ
นี่ครับสลับขาแทงแล้วครับหินชัยจังหวะนี้
ครบเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับยกพิเศษครับ ผู้ชิงแชมป์ครับต้องต่อเวลาถึงสี่ยก โอ้โห สะใจเป็นพิเศษนะคือคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์แต่ตอนนี้อย่าพึ่งครับ รอคณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนและตัดสินก่อนจังหวะภาพช้าครับทิ้งด้วยศอกขวาเข้ามา ล็อกในตีด้วยซ้ายเติม และดูครับจังหวะโอ้โหพยายามจะทิ้งศอกครับทางด้านหินชัย คีบตีเลยครับเสียบขวาเติมซ้าย แล้วซัดเข้ามาอีกทีแล้วส่วนใหญ่ครับพยายามจะเน้นที่วงในเป็นหลักเลยครับทางด้านหินชัย เพราะตอนนี้ครับท่านผู้ชมไม่มีคำว่าเสมออีกแล้วแชมป์มีเพียงหนึ่งเดียวครับ จะเป็นใครครับไปลุ้นกันครับระหว่างทางด้านหินชัยกับพลังพล
เพราะผู้ชนะนั้นมีได้แค่เพียงหนึ่งเดียวครับ หลังจากผ่านไป สี่ ยกเราไปลุ้นรางวัลเราไปลุ้นคำตัดสินจากคณะกรรมการกันดีกว่า Ladies and gentlemen, after four rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red corner หินชัย อแสนศึก ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสนออัศวมันตรา ที่ปรึกษาบริษัท Max World Sport ขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome once again Assistant Professor Doctor เสนออัศวมันตรา He will present the fifty-eight kilogram champion to หินชัย อแสนศึก.